สวัสดีจ้าพี่น้องพ่อพ่อสาวพู อิสานหากินจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องจ้า มาหาผ่าบักบกจ้าพี่น้อง เพิ่งกลับมาจาก เฮ็ดธุระจ้า ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาผ่าบักบก เบิ่งวิธีผ่าบักบกจ้า นี่บักบก สิมาผ่าให้เบิ่งจ้าพี่น้อง
ไปหาแล้ว นั่นน่ะแม่มึงแม่ไปหาแล้ว
โอ้เห็นบ่เนาะพี่น้อง อยู่บ้านจ้ามื้อเนี่ย ไปเฮ็ดธุระมาจ้าพี่น้องบ่ได้ เข้าป่า
ลูกแม่สิกินเด้
นี่จ้ะ เห็นบ่เนาะ เบิ่งล่ะ มาใกล้แม่ นี่ก็ไปเฮ็ดธุระพึ่งมาจ้าพี่น้อง ทางบ้านไผ่พุ่นล่ะจ้า ก็เลยว่าบ่ได้ไป หาเก็บเห็ดหาหน่อไม้ก็เลยว่ามาผ่าบกให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ โอ้เห็นบ่เนาะ จ้ะหน่วยเป็นหน่วยแบบนี้จ้ะ นี่ แต่ว่ามื้อนี้มันได้เสียมื้อเสียเว้นแล้ว ได้ผ่าบกบกซะเลยจ้ะเอาไปขั่วจ้ะ นี่ โอ้ยกล้องกระเที่ยวมืดเที่ยวแจ้งพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บไว้โดนแล้ว มันอยากสิผ่าง่ายเนี่ยเก็บไว้โดนแล้วนี่ ได้ผ่าง่าย มื้อนี้บ่ได้ ขึ้นภูขึ้นผาจ้ะมื้อนี้ พาตากล้องไปเฮ็ดธุระก็เลย บ่ได้ บ่ได้ไปจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยนวลงามๆจ้ะนี่ เห็นบ่เนาะ เอออันนี้เน่าจ้ะ อันนี้เน่า เก็บไว้โดนแล้วจ้ะ พี่น้อง โอ้มันนี่บ่มีคลิป อันนี้ลงพี่น้องสาวพูติดธุระ ก็เลยมาผ่าบักบกให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ถือโอกาสผ่าบักบกเลยจ้ะ พี่น้องบางคนอาจสิบ่เคยผ่าบ่เคยรู้จักนะจ้ะ นี่ เอาไปขั่วจ้ะพี่น้องขั่ว ใส่เกลือจักหน่อย แซ่บจ้ะ แต่ว่าก่อนที่เราสิเอาไปขั่วเราจะเอาไปตากแดดก่อนจ้ะ แดดหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้นวลงามอยู่ โอ้อันนี้มันเน่า ยังอยู่บ่หลายจ้ะพี่น้อง อันเอาไว้โดนมันก็เน่า นี่ ยังอยู่บ่หลายจ้ะหมกบก สาวผู้ใหญ่มันเน่าสาวผู้เลยมาผ่า นี่จ้ะ อย่ามันเน่าก็เลยมาผ่าจ้ะ ยังบ่หลายดอก พี่น้อง มาเด้อจ้ะกินขอบบกน้ำกันจ้ะ ก็สิวุ่นวายแน่จักหน่อยจ้ะบ้านสาวผู้ จะขายหยังแน่ รถอีหยังมาอีก อยู่ในบ้านจ้ะอยู่กลางบ้าน พาตะกล้องไป ต่อใบขับขี่พี่น้องไปเฝ้าพี่น้องเสียมือเสียเว้นถิ่ม หยุดชั่วคราวว่าซั่น เนื่องจากสถานการณ์โควิดพี่น้อง นัดไปย่างดิบย่างดีพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นไกลๆบ้านไผ่พี่น้อง เกือบแปดสิบเก้าสิบกิโลพี่น้อง นัดย่างดิบย่างดีพี่น้อง ไปเฝ้า โอ้มันเริ่มเน่าแล้วจ้ะ เน่าหลาย ผ่าเรียบร้อยแล้วก็สิมาแกะจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป นี่จ้า เราก็สิมาแกะ ใส่มีดแกะจ้ะ โอ้แกะได้บ่ โอ้บ่มีมีดแหลม ก็สิแตก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว แกะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ ผ่าบ่ได้หลายจ้ะพี่น้องมันเน่าเบิดละสาวพูเก็บไว้โดนหลาย ก็บ่แม่นหน้าบักบกเนาะจ้ะสาวพูแฮ่งเก็บไว้ พี่น้อง นี่ มันก็เลยเน่าเป็นมอดเบิดจ้ะ เหลือส่ำนี้จ้ะ เอาแกะถือบ่ โอ้ มีดสิบาดมือ นี่จ้ะ ได้บ่หลายจ้ะพี่น้องมันเน่าเบิดแล้วแหม ขัวน้อยนึงนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็ไปตากแดดจ้ะ ที่เราเอาไปตากแดดแดดหนึ่งนี่ยามเรามาขัวแล้วเราสิแกะกินง่ายจ้ะ กาบมันสิออกง่ายจ้ะพี่น้อง ถ้าเราไปขัวจั่งซี้แล้วบัดนี้ ยามเรามาแกะแล้วบัดนี้กาบสิติดเนื้อจ้ะ แกะออกกินยากจ้ะ จ้ะ <laughs> มันเน่าเบิดได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เน่าเบิดแล้ว เน่าเบิดพี่น้อง เอามาไว้โดนหลายจ้ะ มอดกินเบิดละได้กินส่ำนี้จ้ะ เนี่ยเราก็สิเอาไปตากแดดจ้ะพี่น้อง เนี่ยไปตากแดด แดดหนึ่งแล้วก็เอามาคั่วจ้ะ วิธีคั่วก็เอาไปใส่กระทะนั่นแหละจ้ะ แล้วก็โรยเกลือจักหน่อยจ้ะ วิธีมันสิเฮ็ดให้บักบกนัวจ้ะ ฮะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อจ้ะ กดติดตาม กดไลค์ให้สาวพูแหน่เด้อจ้ะ ซอยดันซอยเชียร์แหน่เด้อจ้ะ ก็ฝากแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า